มันไม่ได้สูญเสียอะไรฟังแล้วฟังอะไรต่างมาเยอะแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยฟังสารพัด108ฟังโอ้ยฟังแล้วมันจับสำเนียงก็ไปแต่ฟังไปอย่างนั้นนะครับมั่วไปสุดท้ายก็สมองนี่ มันเต็มไปด้วยขยะหรือเปล่า เพราะว่าฟังแล้วมันจำแนกจากเสียงไม่ได้นะครับฟังดนตรีต้องฟังนู่น ฟังดนตรีคลาสสิก เสียงมันก็เหมือน ถ้าฟังเสียงร้องนะฮะลุงก็ไม่อยากจะฟังเสียงร้อง เพราะอะไรรู้ไหม ไอ้คลื่นเสียงของแต่ละคน นะครับ มันมีคลื่น ฟังให้ดีนะครับ คลื่นเสียงแต่ละคนนะ คลื่นอำมหิต กับคลื่นเมตตา <coughs> นะ มันมีอำมหิต เนี่ยแล้วใครจำแนกได้ล่ะเสียงอำมหิต ไม่มีทางจำแนกไม่ได้หรอกครับ แต่ลุงจะเข้าใจ เสียงมนุษย์เนี่ย เสียงในอำมหิตเสียงในเมตตา อย่างเงี้ย มันเป็นคุณสมบัติพิเศษครับลุงเนี่ยครับเป็นความพิเศษของคน ที่จะรู้กับสิ่งเหล่านี้ได้เป็นความพิเศษ ย้ำความพิเศษเป็นความพิเศษครับไม่มี ในตำราสอนหรอกครับในโลกนี้ไม่มีหรอกครับ มันเกิดขึ้นเองโอเคไหมครับ มันถึงสามารถที่จำแนกเสียงนู่นนี่นั่นได้อย่างลงตัวที่สุดแปลว่าหูลุงไม่ใช่หูธรรมดานะบอกทราบไว้ นะ สมองลุงก็ไม่สมองธรรมดานะให้รู้ไว้ <laughs> มา มันไม่เหมือนกันหรอกครับท่านยังไงก็ไม่เหมือนนะครับอย่า มาตีขุมว่าเหมือนกันนะครับ มันได้แค่มนุษย์เหมือนกัน แต่ในรายละเอียดไม่มีทางเหมือนกันได้เลยครับไม่มีสิทธิ์เลย นะพ่อแม่ลูกพ่อแม่ผลิตมาแท้ก็ไม่เหมือนกันนะให้รู้ไว้ มันจะเหมือนแค่หน้าตามก็ไม่เหมือนแล้วนะครับ ถึงเหมือนก็โอเคมีส่วนคล้ายคลึงแค่ กี่เปอร์เซ็นต์เอง ลูกกับพ่อแม่นะ เห็นไหมครับ แล้วใครเคยมีความคิดอย่างนี้หรือเปล่า บางทีลูกสวยหล่อมากกว่าพ่อแม่อีก บางทีลูกขี้เหร่มากกว่าพ่อแม่อีกแปลว่าไม่เหมือนกันแค่รูปภายนอกนะและภายในยิ่งไปกันใหญ่เลยทีเนี้ยไม่มีทางเหมือนกันได้ไม่ว่าจะเอาลากเอา DNA RNA เข้ามา สวมใส่ไงมันก็ไม่เหมือนกันแต่มันใกล้เคียงกันโอเคได้ ใกล้เคียงกี่เปอร์เซ็นต์ได้นะตามระบบการเรียนการสอนเรื่อง DNA ของทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาหากันอย่างนั้นมันก็พอได้แต่ให้เหมือนกัน 100% ไม่มีทางไม่มีสิทธิ์เด็ดขาด 100% เห็นไหมครับเหมือนท่านกับผมมันจะไม่เหมือนได้ไงท่านนั่งอยู่บ้านท่านลุงอยู่บ้านลุง ในหนึ่งหน่วยของวินาทีเนี่ยเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมฮะ เกิดมาในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยลุงมีพี่เป็นฝาแฝดนะให้รู้ไว้ หน้าตาเนี่ยเหมือนกันเนี่ยลุงยังจำไม่ได้เลยซ้ำไปอ้าว <laughs> ให้รู้ไว้นะครับเดินมาเป็นคู่ยังทักผิดเลยนะ <laughs> พี่ชายลุงฝาแฝด ใช่ไหมครับ ต่อมา เสียงมาทีนี้ เสียงยังใกล้เคียงกันเยอะมาก ใช่ไหมครับ นี่ขนาดน้องชายยัง <laughs> จำผิดจำถูกเลยเนี่ยไอ้ความเหมือน แต่ต่างจากพ่อกับแม่โดยสิ้นเชิงเลยไหมครับ เห็นไหม แปลว่าต้นทางถ่ายทอดพันธุกรรมมาเนี่ยมันก็ไม่เหมือนก็แปลว่าระดับระบบ DNA ที่ว่าเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอก โอเคไหม ใกล้เคียงเนี่ยพอไหว นะโอเคขอให้เข้าใจในบทบาทไอ้พวกนี้เอาไว้ด้วยอย่าไปเชื่อเขามากนักวิทยาศาสตร์การแพทย์เหมือนกันเหมือนกันพอนี้ไปไกลบางทีโอเคไหม อยู่ตัวเราเนี่ยอะไรก็สู้รู้จักตัวเราเข้าใจตัวเราเห็นตัวเราจนหมดตัวตนของตัวเราเองไม่ได้ครับท่าน ไม่ได้แน่นอนนะครับมันถึงยุคแล้วจะรู้ตัวเรา เข้าใจตัวเราแล้วก็รักษาตัวเรา นะ เป็นยอดดีด้วยครับ ไม่ต้องพึ่งใครแล้วอย่างลุงไม่พึ่งใครอยู่แล้ว เวลาจะเจ็บไข้ได้ป่วยลุงไม่มีอยู่แล้ว จำไว้ให้ดีหน้าตาลุงเนี่ยอย่างเงี้ยนะ จำไว้ให้ดีๆมนุษย์ที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆมาเบียดเบียนนั่งพูดตรงนี้แหละครับ ก็แปลว่ารักษาตัวเองได้นั่นเองครับผม ใช้พลังงานบริสุทธิ์รักษาตัวเอง เจ็บไข้ได้ป่วยนู่นสารพัด108ลุงไม่เคยปวดหัวนะ ไม่เคยปวดหัวไม่เคยปวดตัวไม่เคยปวดแข้งไม่เคยปวดขา ไม่เคยปวดท้อง